สวัสดีครับ bankk cash ครับตอนนี้อยู่ที่เนโอเซคัสสยามสแควร์ซึ่งเรา มาจับฉลากกันวันนี้เพื่อจะชิง iPad mini จากทีมงานหนัง Choice คู่ซี้ดีแต่ฝัน ซึ่งวันที่ 14 เนี่ยเราได้มีผู้โชคดีได้หางบัตรไปชมภาพยนตร์ในวันที่ 14 ใครถือหางบัตรมา แล้วก็มาที่เนเวอร์เซวันนี้ก็จะมาจับฉลากกันว่าใครเป็นผู้โชคดีที่ได้ iPad mini ไปนะครับ ชีวิตนี้ผมยังไม่เคยมี iPad แม้แต่เครื่องเดียวเลย ใครได้ไปโชคดีมาก
ยังไง ไม่รู้เราชิวก่อนนิ่งนอนใจใครยังไงไม่รู้ไม่สนใจ ฉันเข้าไปแต่มีจุดหมายในหัวใจ ที่มุ่งไปวันหนึ่งเราจะคว้ามาข้างกายให้เหนือเกินกว่าใคร
ใช้ชีวิตให้เต็มที่อย่าไปกลัวมี
อันนี้คือทุกคนมีชื่ออยู่ในนี้อยู่แล้วไง
อ่า
วิมลวัน
นามสกุล
นามสกุลวิจินธนสาร ใช่ป่ะใคร
ใช่ปะ เย้
ได้อะไร
ได้เสื้อกันเนี่ย
เนี่ย อะไรกวีศิลป์เหรอกวีศิลป์คือใคร กวีศิลป์ป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อทวีศิลป์ กวีครับ กวีศิลป์083นี่ใช่ไหมโอเค
โอ้
อันนี้นะ นางสาววนิดา น้องนีมน้องนีม
น้องนีม น้องนีมไง โทรหาเขาเขาทิ้งเบอร์ไว้ไงอันนี้บางคนเขาส่งมาจากทางบ้านไง
ไม่อยู่ เอาที่ร้านทีนี้มา iPad ไหม
เอา iPad
จับนี่ iPad mini ครับคือตัวผมเองยังไม่เคยมี iPad เลย จริงๆแล้วนี่สภาพตรงๆก็ให้กับน้องๆที่ส่ง หางบัตรเข้ามานะครับเอารับ iPad mini ไปเลยฟรีๆ
เต้นเต้นเต้น
ล้วงซ้ายล้วงขวาหน่อย ไหนอ่านดิ วิริยา
วิริยากิจผลกิจพจน์ ชื่อเล่นชื่อนินิวด้วย วิริยาไม่อยู่ ไม่อยู่
ก็ต้องโทรไปไงก็เขาส่งมาจากทางบ้านไง
อ๋อทางบ้านเหรอ
ใช่มีทางบ้านด้วย
โอเคนี่นะครับ
ไปดูที่ไหนมาดูดิ
ไปดูที่ไหนมา
ไปดูที่พารากอนครับ รอบ 5:50
ก็ต้องให้เขาเพราะเขาส่งมา
หัวใจ ที่มุ่งไปวันหนึ่งเราจะคว้ามาข้างกายให้เหนือเกินกว่า